มาเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนบางกอกน้อยกันค่ะ
คลองบางกอกน้อย เดิมเคยเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเก่าในสมัยสมเด็จพระไชยราชาธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยา เมื่อพุทธศักราช 2077 ถึง 2089 โปรดให้ขุดคลองลัดแม่น้ำขึ้นจากปากคลองบางกอกน้อยไปยังปากคลองบางกอกใหญ่ เพื่อย่นระยะทางในการเดินทาง ต่อมากระแสน้ำส่วนใหญ่ได้ไหลเข้าสู่คลองลัด ทำให้คลองกว้างขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายใหม่ ส่วนแม่น้ำสายเดิมแคบลงกลายเป็นคลองบางกอกน้อย คลองชักพระ และคลองบางกอกใหญ่แทน คลองบางกอกน้อยในอดีตตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 1 เรื่อยมาจนถึงรัชกาลที่ 5 มีแต่เรือนแพเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และเรือพายค้าขายกันอย่างหนาแน่น โดยเฉพาะช่วงชุมชนวังหลัง แต่เมื่อความเจริญทางบกมีมากขึ้น เรือนแพ เรือค้าขายจึงค่อยๆหายไป คลองบางกอกน้อยเริ่มต้นตั้งแต่แม่น้ำเจ้าพระยาทางเหนือของสถานีรถไฟธนบุรี ไหลขึ้นไปบรรจบคลองชักพระหรือคลองบางขุนศรี และคลองลัดบางกรวย ตรงข้ามวัดสุวรรณคีรี คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้คลองบางกอกน้อยเป็นคลองสำคัญซึ่งจะต้องอนุรักษ์ไว้เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2510 ในปัจจุบันช่วงคลองลัดบางกรวยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคลองบางกอกน้อยไปด้วย รวมถึงคลองอ้อมหรือคลองอ้อมนนท์ก็เรียกกันทั่วไปว่าคลองบางกอกน้อยเช่นกัน